เลิกกลัวผู้ชายไม่สนใจ กลัวผู้ชายไม่รักสักทีเถอะค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเลิกได้ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือว่าแฟนก็ตามค่ะ คือตอนนี้นะคะเราอยู่ในยุคที่ว่ายังมีคนบอกอีกเหรอคะว่าอย่าทำ no contact เลย เดี๋ยวเขาจะวิ่งหนีไป หรือว่าอย่านิ่งไม่ทักไปเลย เดี๋ยวผู้ชายจะหนีไป เราต้องอยู่อย่างกลัวที่จะเสียผู้ชายไปจริงๆเหรอคะ <laughs> คืออายบอกเลยนะคะว่าจากที่อายเนี่ยประสบการณ์ทางด้านความรักมา10 ปีเนี่ยอายไม่เคยสมหวังจนกระทั่งอายเปลี่ยน mindset ใหม่ทั้งหมด ทุกความเชื่อที่เราคิดว่าการเป็นผู้หญิงที่แสนดี การทำงานบ้านให้การทำกับข้าวให้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชายรัก มันไม่ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเราโดน scam มาทั้งชีวิตอะค่ะ คลิปนี้นะคะอายจะบอกให้ฟังว่าทำไมคุณควรเลิกกลัวได้แล้วนะคะ และอายไม่ได้พูดถึงเรื่องพลังงานหรือกฎแรงดึงดูดใดๆก็ตามนะคะ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยานะคะ และความน่าดึงดูดของคนล้วนๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เพิ่งรู้จักอายนะคะอายหรือ Lady Eye ตอนนี้อายช่วยให้สาวๆหลายคนเนี่ยสมหวังในความรักความสัมพันธ์นะคะ ผ่านพลังงาน Feminineenergy แล้วก็มี Mindset แบบ balckcat Energy นะคะ ซึ่งใครสนใจเรียนรู้เทคนิคดีๆ ในการที่จะคุยยังไงให้ได้คบนะคะ หรือคบยังไงให้ไปรอดนะคะ ก็สามารถทักไปที่ Facebook Lady Eye ได้เลยนะคะ รีวิวเพียบเลยค่ะ โอเค วันนี้เข้าเรื่องเลยนะคะ ที่ตอนนี้ค่ะอายเข้าใจนะว่ามันก็อาจจะมีใครหลายคนไม่ว่าใครที่จะออกมาโจมตี balckcat Energy อะไรก็ตามนะคะอายก็ไม่ได้สนจุ้ยอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้อายทำแล้วมันสุขภาพจิตดีขึ้นนะคะ dynamic ความสัมพันธ์ที่คบกับผู้ชายดีขึ้นอายไม่ต้องเป็นคนที่ดูโหยหาความรักตลอดเวลา แล้วผู้ชายก็จะรักและเคารพเรามากขึ้นค่ะ ทีนี้นะอายจะพูดก่อนเลยว่าทำไมถึงต้องเลิกกลัวนะคะ หรือว่าทำไมเราต้องอยู่ในจุดที่ว่านี่เราต้องกลัวสูญเสียผู้ชายจริงๆหรอ เพราะบอกเลยค่ะว่าผู้ชายที่ไม่ได้รักคุณนะคะ ไม่ลังเลที่จะทิ้งคุณเมื่อเจอคนที่รู้สึกว่าใช่กว่า เฮ้ย มันจี๊ดไหมคะ มันจี๊ดค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครดูในไลฟ์นะคะ อายบอกเสมอเลยว่า ถ้าวันนี้นะคะ ผู้ชายคนหนึ่งจะดีหรือไม่ดีมากแค่ไหนเนี่ย อายอยากให้คุณนึกว่าถ้าเกิดคุณมีคบกับเขาไปแล้ว มีความสัมพันธ์กับเขามาสักพักหนึ่งนะคะ ลองถามตัวเองดิ ถ้าเกิดวันนี้เขามีน้องฝึกงานมาใหม่ที่หน้าตาเหมือนวอนยองเลย แล้วเขาต้อง take care คุณคิดว่าเขาจะหวั่นไหวหรือวางตัวดีไหม ถ้าคำตอบคุณคิดว่าผู้ชายของคุณวางตัวดี อายปรบมือให้ค่ะ อันนี้แสดงว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดีนะคะ เพราะคุณเชื่อใจเขามาก แต่ถ้าคำตอบคือไม่ คิดว่าเขาน่าจะหวั่นไหวนะคะ ก็ เรียกว่าคุณตื่นรู้แล้วกันนะคะ <laughs> อาจจะเข้าใจว่าผู้ชายคือยังไงก็เป็นผู้ชายเนาะ กับคุณอาจจะไม่ได้ไว้ใจเขาตั้งแต่แรก นั่นน่ะก็สามารถบอกได้เยอะเลย ประเด็นคือทำไมเราต้องไปกลัวที่จะสูญเสียผู้ชายด้วยคะ อยากให้ทุกคนถามตัวเองอย่างนี้ค่ะ กี่ครั้งแล้วคะ ที่ความสนใจของผู้ชายเปลี่ยนไปจากคุณคะ กี่ครั้งแล้วคะที่ คุณทำอะไรไป ในช่วงแรกๆดีหมดและหลังๆเขาก็เริ่มเห็นคุณเป็นของตาย กี่ครั้งแล้วคะที่คุณร้องไห้แต่เขาไม่สนใจบางคนอาจจะโมโหกลับหรือบางคนอาจจะเมินแล้วบอกคุณว่า คิดได้เมื่อไหร่ค่อยมาคุยกันสิ่งเหล่านี้สำหรับอายนะคะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพเลยและคุณเองก็กำลังถูกทำร้ายความรู้สึกอย่างรุนแรงในประเทศไทยเนี่ย abusive relationship นะคะหรือความสัมพันธ์แบบที่ใช้ความรุนแรงเวลาพูดอย่างเงี้ยทุกคนคิดว่ามันคือการแบบลงไม้ลงมือหรือว่าเลี้ยงผู้หญิงด้วยลำแข้งนะคะแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะการที่เขาเนี่ยแม้กระทั่งพูดจาเหยียดหยามคุณดูถูกคุณหรือทำให้คุณรู้สึกไม่มีค่าอันนั้นก็คือความสัมพันธ์ที่ใช้ความรุนแรงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะไปกลัวนะคะหรือกลัวว่าเออถ้าเกิดเราไม่ตอบเขาถ้าเราใช้ balckcat เขาจะไปจริงๆผู้ชายที่ไม่ได้รักคุณตั้งแต่แรกหรือไม่ได้ชอบคุณขนาดนั้นอะเขาจะทำให้คุณเสียใจอยู่แล้วค่ะอายขอโทษที่ต้องพูดอย่างนี้นะคะเป็นการที่จะมานั่งกังวลว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้จะสูญเสียผู้ชายไปอายบอกเลยค่ะว่าผิดคนค่ะ <laughs> คุณอยู่ผิดคนค่ะผู้ชายที่ใช่จะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณสามารถสูญเสียเขาไปได้ง่ายได้ค่ะผู้ชายที่รักและคลั่งไคล้ผู้ชายที่รู้สึกชอบคุณจากใจจริงอะ คุณจะรู้สึกว่าเธอมาชอบฉันได้ไงวะเธอชอบฉันที่ตรงไหนหรือทำไมเห็นหน้าสดแล้วเธอยังชอบฉันอยู่นั่นแหละค่ะคือผู้ชายที่ชอบคุณจริงๆถ้าคุณจำเป็นต้องทักเขาไปก่อนเพื่อยังให้เขาคอยสนใจถ้าคุณยังต้องแต่งตัวอัปเดตตามเทรนด์ตลอดเวลาเพียงเพราะว่าอยากให้ผู้ชายสนใจหรือคิดว่าแบบทำไงผู้ชายจะไม่เบื่ออายบอกเลยค่ะผู้ชายไม่ได้ชอบคุณจริงค่ะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า วันนี้คุณอยากเป็นคนที่น่ารักขึ้นเอาใจแฟนอันนี้อายเห็นด้วยค่ะแต่ถ้าคุณเซนได้ว่าการที่คุณต้องทำตัวดีขึ้นดีขึ้นในแต่ละวัน อายบอกเลยนะคะว่า 90% คุณอยู่ผิดคนค่ะผู้ชายที่ดีที่เหมาะสมกับคุณจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจด้วย มาถึงจุดนี้แล้วคุณอายคะฟังดูแปลกมากเลยค่ะไม่เคยเจออายก็ไม่เคยเจอนั่นแหละค่ะมาตลอด10ปีจนกระทั่งปัจจุบันนะคะมันดีขึ้นแต่ที่บอกนะคะแต่ที่แหวนไม่ลงนิ้วเนี่ยอายยังไม่บอกเลยค่ะว่าอะไรมันเลิศที่สุดนะแต่ตอนนี้คือก็โอเคสุดนะ <laughs> แล้วบางครั้งนะคะความกลัวมันก็นำมาสู่ข้อนี้อายเพิ่งไปเจอพอดแคสต์นึงนะคะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวให้เครดิตในคอมเมนต์เนาะ อันเนี้ยเป็นความจริงที่ คือเป็นความจริงที่ทุกคนต้องทำใจนิดนึงนะคะ วันนี้ที่เราอาจจะไปเดทแล้วรู้สึกโอเคคนคุยมากหรือคุยเยอะรู้สึกหลงรักคนคุยแล้วรู้สึกคนคุยไม่ได้รักเราค่ะว่า บางทีเราไม่ได้อยากถูกรักหรอกค่ะเราแค่อยากถูกเลือกค่ะ <laughs> และนั่นมันเป็นเรื่องของอีโก้ค่ะบางทีถ้าเกิดผู้ชายเลือกเราเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีคุณค่าและอายไม่ได้มองผู้หญิงที่โสดคือผู้หญิงที่ไม่สวยเลยนะคะ นึกออกปะคืออายไม่ได้คิดอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าถ้าการที่มีแฟนแปลว่าสวยอันนี้แสดงว่าคุณน่ะ อาจจะรู้สึกอยากเป็นผู้ที่โดนเลือกมากกว่าผู้ที่ถูกรักจริงๆค่ะแล้วบางครั้งการคุยไปถ้าเกิดเขาเลือกคุณคุณก็จะรู้สึกว่าดีพอบางทีวันนี้ผู้ชายเปลี่ยนไปคุยมาสักพักผู้ชายเปลี่ยนไปคุณเริ่มหาแล้วว่าเฮ้ยเปลี่ยนไปเพราะอะไรเราไม่ดีตรงไหนอ่ะทั้งที่ก่อนนี้เขาดีมาตลอด เรามักจะไปยึดติดการกระทำที่ดีของผู้ชายในช่วงแรกแทนที่เวลาเขาไม่ดีเนี่ยเราควรต้องเปลี่ยน mindset ใหม่นะคะว่านี่คือตัวตนของเขาค่ะตัวตนที่แท้จริงมันจะโผล่ออกมาไม่วันใดก็วันหนึ่งค่ะจริงเขาไม่ได้เปลี่ยนไปค่ะไอตัวเวอร์ชันข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่ของจริงแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราเนี่ยบางทีอ่ะเราก็เผลอที่จะให้อำนาจกับคนอื่นมากเกินไปค่ะเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่า ต้องทักเขาไปไม่งั้นคุณจะสูญเสียเขาไปหรือเขาไม่ทักมา 3-4 วันแล้วคุณต้องทักไปบ้างแล้ว หรือว่าจริงๆที่เขาไม่ทักมา 4-5 วันเป็นเพราะว่าเราเล่นตัว balckcat หรือเปล่าคะเมื่อไหร่ที่คุณมีอาการแสนดีซินโดรมอีกรอบนึงเนี่ยอายบอกเลยค่ะว่าคุณกำลังให้อำนาจคนอื่นมากเกินไปค่ะในช่วงที่อายเนี่ยเป็นผู้หญิงแสนดีซินโดรมแล้วกำลังจะมาเป็น balckcat แล้วก็ feminine ผสมกันนะต้องบอกว่าผสมกันนะคะใครดูแค่ช่องอายจะคิดว่าหุ้ยอายมั่นเชิดไม่ใช่ค่ะถ้าเป็นในคอร์สเรียนนะคะอายสอนให้คุณ balance ทั้งสองอย่างนี้นะกำลังให้อำนาจคนอื่นมากเกินไปค่ะถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแสนดีซินโดรมกันเลิกตอนนั้นที่อายเดทอ่ะ อายก็มีบางจุดที่เฮ้ยถ้าเกิดเราทำอย่างนี้เขาจะ ไม่สนใจไหมแต่อายก็คิดแล้วว่าเฮ้ย10 ปีที่ผ่านมาอายไม่สมหวังในความรักเลยว่ะอายไม่สนใจแล้วค่ะตอนนี้อายจะเลือกตัวเองอายลองยึดมั่นนะคะในสิ่งที่ตัวเองเชื่อและอายก็ลองมองตัวเองเป็นถ้วยรางวัลแบบถ้วยรางวัลจริงๆคิดเสมอว่าก่อนจะทำอะไรก่อนจะตามผู้ชาย คนที่เป็นถ้วยรางวัลเขาจะต้องวิ่งไปหาคนที่ต้องเป็นนักวิ่งไหมคะไม่นะคะเขาต้องให้คนที่แข่งขันหรือนักวิ่งวิ่งมาหาเขาค่ะถ้าตราบใดที่คุณยังแสดงจุดยืนอยู่งั้นนะคะผู้ชายจะเชื่อจริงๆค่ะว่าคุณน่ะเป็นถ้วยรางวัลเพราะหลายครั้งผู้ชายรู้นะคะผู้ชายรู้โดยการเปลี่ยนไปค่ะอยากดูค่ะเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่อายไม่ได้ว่านะแต่ส่วนใหญ่จริงๆค่ะเวลาเปลี่ยนไปปุ๊บมันไปกระตุ้นมันไปดึงความวิตกกังวลในตัวคุณและสิ่งที่คุณทำคืออะไรรู้ไหมคะคุณวิ่งไล่ตามเขาค่ะและนั่นคือสิ่งที่ pattern ผู้ชายส่วนใหญ่เห็นนะคะเขาอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่เขาก็รู้ค่ะว่าถ้าคุยมาสักพักหนึ่งแล้วลองทำแบบว่าเฮ้ยดึง energy กลับดิ คุณจะวิ่งไล่ตามเขาค่ะแต่เราจะเฉียบกว่านั้นค่ะเราท่องเสมอเราเป็นถ้วยรางวัลเราแสดงเขาเห็นว่าถ้าเธอหายไปเหรอฉันไม่วิ่งตามจ้ะฉันจะหาคนอื่นมาแทนที่เธอและได้ง่ายมากด้วยถ้าเขาไม่พิสูจน์ตัวเองก็ bye bye ได้เลยค่ะข้อสุดท้ายนะคะสิ่งที่คุณกำลังมองหาจากผู้ชายบางทีเราก็ต้องมายอมรับกันความจริงๆเลยนะเราเคยให้ตัวเองกันบ้างหรือยังคะ เวลาว่างที่คุณรู้สึกว่าอยากให้ผู้ชายสนใจเขาบ้างแล้วไปน้อยใจอ่ะคุณเคยเอาเวลาตรงนั้นนะมาทุ่มเทให้กับสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆในชีวิตไหมหรือว่าแม้กระทั่งจะแค่นอน Netflix นอนดู Netflix มาร์กหน้าก็ตามอ่ะคุณเคยให้จริงๆหรือยังคะ หรือบางทีคุณรู้สึกว่าเขายุ่งนะคะเขายุ่งมาก เขามีเวลาให้กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ เวลาที่คุณจะไปกังวลนะคะคุณเคยกลับมาคิดไหมคะว่า เวลาที่คุณอยากให้คนอื่นทุ่มให้คุณจะทุ่มกับคุณแบบ all in นะคะคือ 100% เต็มผู้ชายเป็นแค่ cherry on top จริงๆคือคุณแม่งเลอค่าอยู่แล้วค่ะแต่เขามามันต้องทำให้ดีขึ้นแล้วก็เหมือนกัน คุณเคยเหงามากพอสุดๆหรือยังคะสาวๆเนี่ยถ้าเกิดใครโสดอยู่แล้วคุณยังไม่มีแฟนก็ยินดีด้วยอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็เหมือนกันใช้เวลาตรงนี้ให้เต็มที่ค่ะเพราะเมื่อคุณมีความว่างเปล่ามากขึ้นหรือรู้สึกเหงามากขึ้นแต่คุณ push through นะคะก็คือก็ยังอยู่แค่นั้นน่ะรู้ค่ะว่าความเหงาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกเศร้าได้ในบางครั้งหรือว่าเครียดหรือว่าหม่นหมองแต่คุณอยู่กับช่วงเวลานั้นได้นานมากพอค่ะจนคุณรู้สึกว่ามันไม่สามารถทำอะไรคุณได้ต่อไปแล้วอะทีนี้เวลาคุณไปออกเดทคุณก็จะไม่กลัวแล้วค่ะผู้ชายคนนี้ทำให้คุณรู้สึกยังไงนะคะอย่างมากก็แค่กลับมาเหงาแต่คุณก็ไม่ได้เหงาขนาดนั้นเพราะคุณก็เริ่มจะปรับตัวได้แล้วคุณเริ่มจะมีกิจกรรม ที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณเริ่มจะพัฒนาตัวเองแล้วคุณเริ่มจะฟังพอดแคสต์แล้วคุณเริ่มจะไปงาน meeting balckcat ที่19 เมษายนแล้วแอบ tie-in นะคะคุณเริ่มจะไป take course แล้วแล้วคุณได้รู้สึกว่าสุขภาพจิตที่ดีคืออะไรนะคะแล้วทุกอย่างที่คุณต้องการหรือ mindset ที่คุณรู้สึกว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้หรือเพราะว่าเราเล่นตัวมากเกินไปเขาก็เลยหายไปหรือเปล่ามันจะหมดไปทันทีเลยค่ะเพราะทุกอย่างที่คุณอยากได้จากเขาคุณให้ตัวเองมาหมดแล้วมาฟังดูเหมือนทัศนคติคิดบวกที่ใครๆก็มีแต่ว่าคุณจำเป็นต้องมีค่ะไม่งั้นการไปออกเดทนะคะคุณจะเจอผู้ชายที่ไม่ได้พร้อมจริงจังกับคุณเนี่ยมาเสียเวลาคุณไม่พอนะคะเสียสุขภาพจิตและทำให้คุณ move on ยากด้วยโอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อะไรก็ตามฝากนะคะ Event Meeting balckcat ด้วยนะคะที่วันที่19 เมษายนนี้เนาะที่โรงแรม Hotel BTS ราชเทวีนะคะสำรองจองที่นั่งสามารถทักที่ Facebook ได้เลยนะคะในงานก็จะมีจับ ของรางวัลเนาะของที่ระลึกนะคะแล้วก็มินิเวิร์กช็อปแล้วการพูดคุยกับไอตัวเป็นๆเลยนะยังไงก็อยากให้มาเจอกันนะคะไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ